สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักด้วยริบบิ้นสองสีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะ ที่ความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ เราก็จะมาสานต่อกันเลยค่ะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามคือเส้นนี้นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะ ให้ออกช่องถัดมาคือช่องนี้ อันนี้นะคะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับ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 เอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งนับถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะหนึ่ง สองนี่นะแล้วก็เสียบเอาริบบิ้นลงไปตรงตัวดอกนะคะช่องที่สอง นะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็นับถัดจากเส้นของเขามาหนึ่ง สองนี่นะ เสียบริบบิ้นลงไปเลยค่ะตรงช่องที่สอง นี่นะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกให้สั้นแบบนี้ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ ตัวนี้นะ แปดเส้นนี้นะคะ มาสอดด้านล่างนะ สอดลอดผ่านสามเส้นมาเลยค่ะ แกะเทปกาวสองหน้าออก ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นะคะ นี่นะ กลับด้านค่ะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ นี่นะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะ นับข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งกลีบนี่นะขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกกลีบถัดมาเลยนะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง ได้ในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งกลีบนี่นะ ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนี่นะ แล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกเส้นถัดมาเลยนะคะ นี่นะ ต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ต่อเลยนะคะ เปิดเข้าไปดูด้านในได้นะคะ เพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวกลีบดอกที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะคะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะคะ ค่อยๆดึงลงมานะ พร้อมดูกลีบด้วยค่ะ นี่นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้เข้าที่เลยค่ะ นี่นะคะ พอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเข็มอินเดียแบบทรงกลมแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆ ลายน่ารักน่ารักแบบใหม่ๆ พร้อมที่จะให้ได้รับชมและพับไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ